สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะช่วงนี้กระแสรถยนต์ อี วี อาจจะแผ่วๆลงไปฮะที่แน่นอนที่แรงขึ้นมาตอนนี้คือไฮบริดเพราะว่าประหยัดแล้วก็สะดวกด้วยนะฮะไม่ต้องเสียบปลั๊กเดินทางได้ทั่วไทยหาปั๊มน้ำมันเติมได้ง่ายๆวันนี้มีรถที่ปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะมาให้ดูบอกเลยว่าคุ้มและประหยัดจริงๆกับคันนี้เลย สองพันสิบเก้า Toyota Corolla Altis Hybrid ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด Hybrid High ไม่ หกหมื่น Toyota Corolla Altis นะฮะต้องบอกเลยวันนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วเป็นเทคโนโลยีไฮบริดใครที่ยังไม่อยากไปทาง อี วี นะฮะมาทางนี้ก่อนไฮบริดสะดวกกว่าเยอะครับประหยัดเหมือนกันฮะยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนี่สบายๆเดินทางได้ทั่วไทยไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จไฟฟงไฟฟ้าหาสถานีเติมน้ำมันง่ายๆครับวันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวตัวท็อปสุดเลยนะฮะกับคันนี้เลย สองพันสิบเก้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High ใหม่ หกหมื่น โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะฮะตัวนี้ค่าตัวของเขานะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะแต่ก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบก่อนคันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะสภาพนี่สวยแน่นอนแต่เล่มเจ้าของเดิมตอนที่จะขายหาไม่เจอครับ ก็เลยไปคัดเล่มใหม่มาคัดเสร็จปั๊บกลับบ้านมาอ้าวเจออีกเล่มหนึ่งที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคันนี้แจ้งให้ทราบเลยนะคัดเล่มทะเบียนศูนย์หายแต่เล่มเดิมก็มีให้ดูนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไปนะฮะก็ถ้าจะไปใช้ต้องใช้เล่มใหม่นะไอ้เล่มเดิมนี่ให้ดูเล่นๆว่ารถบ้านมือแรกมือเดียวแน่นอนเพราะฉะนั้นคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไม่เต็มยอดนะครับใครจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์อาจจะต้องยะดาวเยอะสักหน่อยนะแต่ถ้าใครซื้อเงินสดไม่มีปัญหายังซื้อได้เหมือนเดิมตัวรถยังสวยใช้งานดีปกติไม่มีอะไรนะฮะประวัติมือแรกมือเดียวแน่นอนนะฮะอ่ะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาสวยขนาดไหนมีอะไรต้องเก็บงานบ้างหรือเปล่านะครับมาดูพร้อมกันเลยนะโลโก้ก็จะมาแบบเหลือบสีฟ้าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลไฮบริดนะฮะกระจังหน้าเรียบหรูดูดีสีดำเงาผสานไปกับคิ้วโครเมียมสวยๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮะมาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังใสใช้ได้มีไฟตัดหมอกให้ในตัวด้วยนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งยังใสยังสวยไฟตัดหมอกมีให้คิ้วโครเมียมสวยๆเลย ฝาโปร่งล้างขึ้นมาแล้วนะฮะสีสันแผลใหญ่ไม่มีนะฮะ แต่ว่าขนแมวกระจัดกระจายหลายจุด กำลังชั่งใจดีว่าจะเอาไงกับมันดีแต่ดูแล้วผมว่าขัดได้นะเพราะว่ารอยบางไม่ลึกไม่เด่นไม่ชัดขัดได้เชื่อผมดิเดี๋ยวผมขัดให้แล้วกันสำหรับชิ้นนี้ขออนุญาต ขัดให้อย่างเดียวนะเพราะผิวเขาค่อนข้างบางนะครับส่วนกันชนก็เช่นกันฮะหนักไปขนแมวซะเยอะนะฮะขนมงขนแมวถลอกนิดหน่อยแต่ดูแล้วขัดดีกว่านะครับแผลใหญ่ไม่มีนะครับ เดี๋ยวขัดให้แล้วกันนะฮะสีสันน่าจะขัดได้อยู่นะครับภาพรวมแถบขวาสีสันวันนี้แถบขวา เท่าที่ดูเนี่ยก็ใช้ได้นะสวยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยแถบนี้ก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ เพราะเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะฮะ ขนมงขนแมวดูแล้วมันก็ไม่เด่นไม่ชัดนะไม่ต้องไปทำอะไรช่างมันปล่อยตามธรรมชาติได้นะครับมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้ด้วยมีกันขโมยจากโรงงานมาให้เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อยกระจกข้างฝั่งขวาขี้นกมีบ้างบางๆนะฮะ ชิ้นนี้เดี๋ยวเก็บให้ก็แล้วกันมีขี้นกกัดนิดหน่อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆเนาะ ส่วนหลังคาก็ใช้ได้นะฮะหลังคาดูแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรล้างน้ำขึ้นมายังโอเคขนแมวมีนิดหน่อยแต่ไม่เด่นไม่ชัดนะครับล้อกันต่อนะครับล้อแม็กก็เดิมๆโรงงานครับลายนี้เลยตัวไฮหน้าเงาร่องดำนะครับแม็กสวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยแล้วก็ยางเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองเป็นของ Firestone ใช่ไหมใช่ Firestone เบอร์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนี่เองดอกสวยมากครับดอกยังลึกยังเต็มยังคมยังนิ่มได้อีกสามปีสบายๆฮะล้อหลังก็ดิสเบรกครับแม็กหลังก็สวยใช้ได้ครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงได้ยาง Firestone ปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นดอกยังลึกยังเต็มนะฮะใช้กันได้อีกยาวนะครับ โครงสร้างกันต่อเปิดมาแล้วนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอึ๊บสวยงาม อยู่ ครบ ซอกประตูด้านในก็สวยๆแห้งๆเดิมๆใสๆไม่มีชนหนักแน่นอนเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอึ๊บสวยงามนะฮะ ซอกในประตูก็สวยๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับน็อตเดิมๆสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะครับ เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาอึ๊บเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยครับซอกในแห้งสนิทเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็ด้านหลังก็ไฟท้ายขวาสวยเลยนะครับไฟท้ายซ้ายก็สวยสมบูรณ์ดีเรียบร้อยฝาโปร่งหลังมีขี้นกอีกแล้ว แผลใหญ่ไม่มีแต่มีขี้นกกัดพอสมควรจะทำดีไหมเนี่ยทำให้ก็ได้นะฮะชิ้นนี้เดี๋ยวเก็บให้เพราะว่าขี้นกกระจัดกระจายหลายจุดนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้อันนี้ขี้นกนี่เป็นมันจะเป็นกรดนะฮะใครที่มีขี้นกเลอะเวลาลงที่บ้านท่านรีบล้างเลยนะฮะอันนี้เขาคงจะทิ้งไว้ สามสี่ วันไม่ทันนะครับ กันชนหลังสีสันดูแล้วเรียบร้อยใช้ได้นะฮะกันชนหลังก็คงจะขัดให้อย่างเดียวมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดโอเคกันชนใช้ได้นะฮะมีฝาท้ายเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะครับแบบนี้ เปิดมาแล้วนี่นะฮะอ่ะ ด้านหลังเดิมๆเลยตะเข็บเดิมๆแห้งๆนะฮะแล้วก็กระจกเดิมของโตโยต้านะครับอ่ะแหวกดูน็อตฝาท้ายหน่อยนะครับ ฝาท้ายเดิมครับน็อตไม่เคยถอดเลยด้านหลังเดิมแห้งสนิทฮะรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะครับน็อตซ้ายน็อตขวาเดิมหมดทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะฮะมุดเข้าไปด้านในก็เดิมหมดครับเม็ดอาร์คสวยๆรูกลมๆคมๆเลย ด้านหลังก็กว้างดีนะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะมีถาดรองกันกระแทกจากเจ้าของเดิมแถมมาด้วยนะฮะกลมสวยมากนะเนียนๆเลยครับ ล้ออะไหล่ก็มีให้ด้วยนี่แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบเลยล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนะฮะผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทครับไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรทั้งนั้นทุกอย่างแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยครับผม ภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะฮะแถบนี้ก็ดูแล้วแผลใหญ่เนี่ยไม่มี แต่ที่มีคือขนแมวกระจัดกระจาย แต่ดูแล้วน่าจะขัดได้นะฮะเดี๋ยวใช้วิธีขัดเอาละกันขนมงขนแมวไม่น่าทำฮะเพราะวันนี้สีเขา เป็นโทนเดียวกันอยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวสรุปแถบนี้ผมขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะมีขนแมว นะสองจุดนะแต่ดูว่าดูแล้วน่าจะขัดได้ขัดดีกว่านะเพราะว่าผิวเขาดีเคาะไปยังบางอยู่นะกระจกข้าง ฝั่งนี้ก็โอเคสวยงามเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะโครเมียมสองฝั่งแต่ Smart Entry จะมีแค่ฝั่งคนขับนะมีกันขโมยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อก็ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะฮะแม็กหลังก็สวยใช้ได้ ได้ยางไฟ ไฟไฟฮอคอ่ะไฟสโตนรุ่นไฟฮอคนะเบอร์อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนปีสองพันยี่สิบสามนะฮะดอกก็ยังสวยๆลึกๆเต็มๆใช้กันได้อีกยาวนะครับอันล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะครับสี่ล้อสวยหมดเลยยางปี สองพันยี่สิบสาม Firestone ดอกเต็มๆสวยๆใช้กันยาวๆครับอ่ะมาโครงสร้างกันต่อเลยนะจ๊ะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงา ม อยู่ครบอาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรสติ๊กเกอร์แผ่นเบรกอยู่ซ้ายเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตกันยายน สองพันสิบเก้า ครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีรหัสเครื่อง สอง แซด อาร์ ตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี แซด ลงท้าย ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เสาหน้าซ้ายขอบยางโอ้เหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยซอกในก็แห้งสนิทนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะฮะ ภาษีต่อแล้วหมดพฤษภาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของโตโยต้าดูห้องเครื่องกันเลยนี่เทคโนโลยีแห่งความประหยัด ยี่สิบ โลลิตรได้แน่นอนฮะเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดเกียร์ ซี วี ที พละกำลังรวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเติมได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วยนะฮะไมล์แท้ครับ หกหมื่น โลโอ้โห ไมล์น้อยจริงๆ โครงสร้างเดิมๆซอกในแห้งสนิทสวยๆเลยน็อตเดิมๆไม่มีขยับแก้มขวาก็เดิมๆนะฮะเบ้าโช้คสวยๆเม็ดอาร์คอยู่ครบคานเดิมครับฝั่งขวา หนึ่ง อาร์ คมกริบเลยรูกลมๆชัดซีมองไปเม็ดอาร์คอยู่ครบผิวแห้งสนิทนะฮะน็อตไม่มีถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวคานกลางมีพลาสติกบางเราต้องอาศัยดูคานซ้ายคานขวาเอาว่ารูกลมน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะตัวอักษร หนึ่ง แอล คมๆแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้เบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเม็ดอาร์คอยู่ครบแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดซอกในเดิมหมดทุกตัวฝากระโปรงหน้าน็อตก็เดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยขยับฝาแท้สลักโตโยต้าสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นกันร้อนสวยมากสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกาอยู่ครบทุกแผ่นทุกเม็ดเลยนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวสุดยอดเดิมจริงๆเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปเปิดมาแล้วก็เลยเจอเบาะไฟฟ้าก่อนอย่างแรกเลยแต่ไม่รู้คู่หน้าปะนะเดี๋ยวไปดูให้ได้เบาะหนังแท้สเปคเดิมเนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยฮะที่เห็นนี่คือเราฟอกอย่างเดียวนะนี่คือของเดิมโรงงานโอ้ยสวยมากเลยสีดำได้เทาสวยๆเลย แผงประตูก็สวยนะฮะงาน หนังสีดำตัดกับวัสดุสีดำนะคิ้วสีเงินโอ้โหสวยมากหนังพลาสตงพลาสติกสวยมากฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามีน่าก็ยังสวยมากนะครับประตูหลังก็สวยฮะฟิล์มลามีน่าสวยๆแผงประตูนี้จะอ้วนๆหน่อย <laughs> โฉมนี้ก็คือข้อดีคือวางที่เออวางแขนได้ดีนะแผงประตูสวยมากเจ้าของเดิมแถมพรม ห้าดี มาให้ด้วยขอบคุณมากมีแอร์หลังด้วยครับ ตัวเบาะด้านหลังก็สวยมากนะครับเนียนกริบเลยฟอกขึ้นมาแล้วสวยมากหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิก ตรงกลางมีร่องวางแก้วน้ำกับที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับลองนั่งกันเลยนะฮะถอยเบาะคนขับสุดรางเช่นเดิมปรากฏว่ายังเหลือครับเข่าไม่ติดโอ้ถือว่ากว้างใช้ได้นะฮะ อ่าตัวเบาะก็ให้มาค่อนข้างใหญ่นั่งสบายนะฮะเพียงแต่ว่าองศาการเอนอาจจะลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเจนนี้จะมีการปรับองศาด้านหลังขึ้นมานิดหน่อยนะไม่ได้เอนเหมือนรุ่นที่แล้วนะแต่ข้อดีก็คือพื้นที่เก็บกระเป๋าสัมภาระด้านหลังเนี่ยจะกว้างกว่าเดิมมากๆเลยนะแต่ยังอยู่ในวิสัยถือว่านั่งสบายนะฮะแล้วห้องโดยสารด้านหลังนี่กว้างมากๆเนื้อเบาะสวยๆเนียนๆเลยครับ แผงประตูก็สวยใช้ได้ฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะฮะสี่บานสวยหมดฟิล์มลามิน่าสวยๆอ้อได้เบาะไฟฟ้าคู่เลยทั้งซ้ายทั้งขวาตัวเบาะเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นสวยๆเนียนๆเลยจ้าลองขับกันกุญแจก็จะเป็นแบบนี้ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะฮะ ไมล์น้อยมาก ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะฮะตีไปกลมๆ หกหมื่น โลก็ได้นะฮะ เปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับทิศทางแบบดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วยนะมีเครื่องฟอกอากาศ nano ion ให้ด้วย นะแอร์เย็นสบายใช้ได้ อย่างแรกเลยตัวท็อปจะได้ตัวมาตรวัดเรืองแสงด้านหน้าสะท้อนกระจกขึ้นมานะฮะสำหรับบอกความเร็วบอกตำแหน่งบอกทิศทาง นะบอกเข็มทิศนะฮะมันจะสะท้อนขึ้นมานะครับคอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นงาน soft touch นุ่มๆเลยสวยมากสีดำล้วนนุ่มๆสวยเลยเนียนเลยนะฮะถุงลมด้านหน้าสี่ใบนะครับ ที่เบาะอีกสองเป็นหก นะครับ เสาด้านหลังอีกสองถุงลมประมาณแปดนะฮะเท่าที่ผมเห็นด้วยตาเนี่ยแปดใบ หน้าจอเป็นแบบตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยเป็นระบบสัมผัสมาพร้อมแผนที่นำทาง Navigator ด้วย พร้อมภาษาไทยให้เสร็จสรรพนะฮะ มีทั้งแบบสองมิติสามมิติอะไรเนี่ยครบครันเลยนะฮะก็ใช้งานง่ายๆสบายๆมีกล้องหลังให้ ในตัวด้วยนะพร้อมเส้น กะระยะนะฮะแล้วก็ระบบความบันเทิงอื่นๆก็จัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บลูทูธนะฮะต่อมือถือเล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะมีแอปพลิเคชัน Smart Device Link นะครับ นู่นนี่นั่นก็ตามมาตรฐานของโรงงานเขา ด้านล่างที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแท่นชาร์จไร้สายสะดวกสบายไม่ต้องพกสายชาร์จแล้ว วางลงไป แล้วก็กดแบบนี้ เราก็จะสามารถชาร์จในระหว่างการขับขี่ได้เลยนะครับนี่หมดกังวลเรื่องสายชาร์จนะครับ มีโหมดการขับขี่เยอะแยะมากมายนะครับโหมด อี วี นะครับระบบควบคุมการทรงตัวแล้วก็ Drive Mode อ่าเดี๋ยวกดให้ดูนะถ้าสีเขียวก็จะเป็นแบบ Eco หรือเน้นประหยัดนะฮะอาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเป็นแบบไม่มี Eco ก็คือ Standard มาตรฐานนะฮะถ้ากดแบบอีกทีนึงจะเป็น Power Mode อันนี้อัตราเร่งก็จะแบบแรงนิดนึงนะ Eco Standard แล้วก็ Power Mode นะครับหัวเกียร์ก็ยังสวยดูดีนะฮะ วัสดุต่างๆยังโอเคมากๆรุ่นนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที เช่นกันนะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงกลางมีร่องที่วางแก้วน้ำให้สองร่องเนาะแล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆสีเทาเข้มนะฮะ เลื่อนได้ไหมไม่ได้เลื่อนไม่ได้นะฮะด้านในเป็นเก๊ะมี ยู เอส บี ให้แล้วก็ power outlet ให้อีกหนึ่งนะฮะ ส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็จะมี cruise control เออแล้วก็แบบมีโซน่านะฮะช่วยระบบช่วยช่วยช่วยเบรกนะครับแล้วก็มีระบบช่วยเตือนเวลารถออกนอกเลนด้วยเนาะมีโหมด การใช้งานเยอะมากเลย multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้ยังสวยเนาะวัสดุต่างๆยังดูดีแต่ว่าจุดอ่อนของรุ่นนี้หรือว่าของ โตโยต้า หลายรุ่นเลยแหละผมว่าซัพพลายเออร์เรื่องพวงมาลัยเนี่ย ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่เป็นเกือบทุกคันเลยนะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจับหุ้มให้ใหม่ละกัน นะตัวหนังของพวงมาลัยผมเห็นหลายคันและแคมรี่เอยเซียนต้าเอย ที่เป็นปีประมาณยี่สิบขึ้นเนี่ย ไม่ค่อยทนไม้ทนมือสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ละกัน ปรับได้สี่ทิศทางมั้งลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังใช่สี่ทิศทางครบเลยนะฮะกระจกไฟฟ้าสี่บานเป็นออโต้คนขับหนึ่งบานนะครับ central lock มีให้เช่นเดิมกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแบบออโต้มี blind spot sensor ด้วยไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ไฟหน้าแบบออโต้เนาะแล้วก็มีตัววัดลมยางอัตโนมัติให้ด้วยนะฮะ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ ใช่ไหมใช่แล้วก็มีตัว เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามาให้ด้วยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งนะฮะที่บังแดดเป็นสีเทา มีไฟส่องสว่างให้สองฝั่งเลยเพดานเป็นผ้าสีเทาๆนะฮะ ก็ โดยรวมก็พอได้นะฮะมีถลอกบ้างเบาๆนิดหน่อยแต่ภาพรวมก็ยังสวยนะครับฝั่งซ้ายเจ้าของเดิม เข้าศูนย์ไปเมื่อตอนไมล์ห้าหมื่นสี่จะถึงอีกทีหกหมื่นห้าหมื่นสี่หรือห้าหมื่นเจ็ดเนี่ยห้าหมื่นสี่นะถึงอีกทีหกหมื่นสี่ยังไม่ถึงนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนออกรถเราเอาเข้าโตโยต้ากระพึกให้นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ผมชอบมากเลยคือเก๊ะนี่อาจจะเล็กลงนะแต่ข้อดีคือเข่าไม่ติดแล้วเพราะว่ามัน slope ค่อนข้างเอ่อลึกเลยนะฮะ แต่ว่าเก๊ะจะแคบกว่าเดิมนะพอสมควรเนาะ คันนี้นะฮะแจ้งให้ทราบ นิดหนึ่งทวนกันอีกครั้งหนึ่งเล่มทะเบียนคัดศูนย์หายนะฮะเพราะเนื่องจากเจ้าของเดิมตอนจะขายหาไม่เจอจริงๆ ก็เลยไปออกเล่มใหม่มา พอกลับมาบ้านเจอแล้วก็เลยมีเล่มให้ดูสองเล่มแบบนี้เลยแต่เวลาไปใช้งานจริงๆให้ใช้เล่มใหม่เลยนะฮะไอ้เล่มนี้ให้ดูเล่นๆเฉยๆว่า มือเดียวชื่อเดียวกันนะฮะ อ่ะ และแน่นอนตัวนี้ตัวคู่มือใช้งานก็หาไม่เจอเหมือนกันเนื่องจากเก๊ะเขาเล็กเขาเลยไม่ค่อยได้เก็บอะไรไว้ในเก๊ะเนาะ เขาไว้เก็บของส่วนตัวแล้วก็เก็บไปเก็บมา หายครับแต่อันนั้นคือไม่เจอนะฮะ แต่ไม่เป็นไรรุ่นนี้ใช้งานไม่ยากหรอก อันนี้เล่มเก่านะฮะอันนี้เล่มเดิมอันนี้เล่มปัจจุบันนะฮะนี่คนเดียวกันเลขบัตรประชาชนเลขเดียวกันเลยนะฮะลงท้ายเลขเดียวกันนะอ่ะใช้เล่มใหม่เลยนะฮะออกแทนเล่มสูญหายย้ำกันอีกทีออกแทนเล่มสูญหายป้ายกรุงเทพป้ายยังป้ายเลขเดิมอยู่นะฮะจดทะเบียนเออโมเดลผลิตปีสิบเก้านะออกรถก็ปีสิบเก้ามาจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเลยสีเทาเดิมโรงงานฮะเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี แซด ลงท้าย ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ เอ็กซ์ หก แปด สาม แปด แปด ห้า เบนซินไฟฟ้าเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตรพละกำลังรวมหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าลองขับกันเลยฮะไปใครใช้เยอะวิ่งทางไกลใช้หนักบอกเลยไฮบริดเนี่ยตอบโจทย์มากๆโดยที่เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องจุดชาร์จ หรือว่ากังวลเรื่องราคาขายต่อมากนักนะฮะ นี่คือไฮบริดเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสะดวกโอ้ยออกตัวพุ่งมากเลยอ่ะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย พุ่งจริงๆเบรกจึกเลยนะฮะช่วงล่างแน่นมากเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบเลย แล้วตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะเพราะตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับซึ่งระบบต่างๆนี่คอมพิวเตอร์จะเป็นคนปรับเปลี่ยนให้เราเองเราไม่ต้องไปกังวลเราขับอย่างเดียวนะฮะระหว่างการขับนี่เขาก็จะคำนวณให้เองเลยว่าช่วงไหนจะใช้เครื่องยนต์เครื่องไหนจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเราไม่ต้องไปกังวลเงียบจริงๆนะฮะนี่ตอนนี้เป็นไฟฟ้าอยู่แน่นอนเงียบขนาดนี้พวงมาลัยก็โอเคนะสะดวกสบายใช้ได้ firm firm กระชับ ไม่หนักขับง่ายเลยฮะ ผมว่าใครที่ขับทางไกลบ่อยๆนี่รุ่นนี้ตอบโจทย์มากมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะ ความคล่องตัวของเขามาดูกันเลยฮะ การกลับรถในพื้นที่แคบๆแบบนี้ วงเลี้ยวแคบไหมแคบมาก เหลือเลยครับนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะเหลือเลยฮะ เวียงกันง่ายๆแบบนี้เลย โอ้โหบอกเลยครบเครื่องจริงๆฮะ แล้วเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่ต้องใช้คำว่าทนไม้ทนมือจริงๆและอะไหล่ถูกจริงๆนะฮะสำหรับรถยอดนิยมยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกตลอดกาลกับ Toyota Corolla Altis ไปดูราคากันเลยอ่าสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสนะฮะเน้นสภาพไว้ก่อนก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะฮะมีคัดเล่มศูนย์หายมานะแต่เล่มเดิมก็ปรากฏว่าคัดเสร็จก็มาหาเจอมีเลยมีสองเล่มนะแต่เวลาจะไปโอนจริงๆต้องใช้เล่มใหม่นะฮะอ่าแต่ยังได้รถบ้านมือแรกมือเดียวและได้ตัวท็อปสุดและได้ไมล์น้อยด้วยนะฮะกับคันนี้เลย สองพันสิบเก้า Toyota Corolla Altis ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด Hybrid High ไมล์ หกหมื่น ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า เรียกว่าเป็นตัวต้นโมเดลของโฉมนี้เลยนะฮะ และประหยัดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห บอกเลยว่าเล่นได้นะฮะ วันนี้ครับ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราตั้งขาย ห้ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่คันนี้ใครจะจัดไฟแนนซ์ต้องบอกว่าอาจจะต้องดาวเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่ายอดจัดนี่ไม่เต็มแน่นอนเพราะว่าเคยคัดเล่มศูนย์หายมานะแต่ถ้าสำหรับใครที่ซื้อเงินสดอันนี้ไม่มีปัญหาเล่นได้เหมือนเดิมนะฮะอ่ะวันนี้ฮะมี warranty ให้อีกด้วยฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตัวแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะฮะแบตเตอรี่ไฮบริดทางโตโยต้านี่รับประกันถึง สิบ ปีเต็มๆ เพราะฉะนั้นคันนี้ warranty ตัวแบตเตอรี่หมดอีกทีปลายปี สองพันยี่สิบเก้า โอ้โห อีก ห้า ปีใช้กันยาวๆ สบายๆ เลยอ่ะแล้วก่อนออกรถเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยไมล์น้อย หกหมื่น โล ตัวท็อปไฮบริดประหยัดนะฮะแบบนี้ก็อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.